ไปตักมาแล้วเฮาก็สิแพ็คใส่ถุงไว้ ถ้าไปตกปลาจ้ะ เอาไปฟรีซใส่ตู้ไว้ ตกได้ข้ามปี สะออนคักจ้า หลายคักหลายแน่ สั่งพร้อมเด้จ้า เอาถุงละครึ่งโล ครึ่งโล แพ็คใส่ถุงไว้แบบนี้เด้จ้า แล้วก็สิเอาไปเข้าตู้ฟรีซไว้ ตกข้ามปี ของหายากจ้าพี่น้อง รีดลมออกพร้อมเด้จ้า สีก็งาม ไต่ยัวเยียยัวเยียอยู่แล้วเบิ่งเนี่ย เอามาสองถังจ้า กับกะละมังหนึ่ง พ่อบ้านกำลังนั่งแพ็ค ปลากินดีเด้อจ้า นี่ตกปลาทะเล ปลาเก๋า ปลาอีขุดกินดีดีเด้นี่ ของหายากจ้า เวลามันขึ้นเฮาก็ต้องฟ้าวไปเอา พ่อบ้านก็สินั่งแพ็ครีดลมออกอย่างดีจ้า เฮาก็สิเอาใส่ถุงละครึ่งโล ครึ่งโล